อยากเพิ่มรูปภาพแนะนำใน Facebook จะเพิ่มยังไง แล้วมันยากหรือเปล่า เพราะตอนนี้ Facebook อัปเดตใหม่แล้ว อย่ากังวล เพียงแค่คุณชมคลิปนี้ คุณก็รู้วิธีการที่จะเพิ่มรูปภาพแนะนำใน Facebook ของคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับเรานะคะ Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนเพิ่มรูปภาพแนะนำใน Facebook ของเราเนาะ โดยตอนนี้นะคะทาง Facebook ทำการอัปเดตใหม่ หน้าตาของแต่ละอย่างแต่ละหมวดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อาจจะเปลี่ยนไม่มากหรืออาจจะเปลี่ยนมาก เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ อย่างแรกเนาะให้เราไปที่ Facebook เลย จากนั้นนะคะกดไปที่ขีดสามขีดค่ะ ตัวนี้ขีดสามขีดมุมบนขวามือนะคะ กดเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะกดไปที่คำว่าดูโปรไฟล์ของคุณ โอเค จากนั้นนะคะทุกคนเราก็จะเข้ามาสู่หน้าตาแบบนี้ให้เราเนี่ยทำการเลื่อนขึ้นค่ะ และมันก็จะมีคำว่าใหม่ จะมีใหม่นะคะ หรือไม่มีคำว่าใหม่ก็จะมีเครื่องหมายบวกแบบนี้ขึ้น ก็ให้เรากดแตะเข้าไปเลยเนาะ กดแตะเข้าไปนะคะ กดแตะเข้าไป จากนั้นค่ะ อันนี้คือหมวดฟิล์ม เอ้ย ม้วนฟิล์ม ขออภัยนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือม้วนฟิล์ม ม้วนฟิล์มคือมาจากอัลบั้มรูปภาพของเรา หรือว่ามาจากเครื่องของเราค่ะ หากไม่ต้องการเอารูปภาพจากอัลบั้มภาพในเครื่องโทรศัพท์ของเรานะคะ เราก็ไม่ต้องแตะไปที่หมวดฟิ-ม้วนฟิล์ม เราก็มาเลือกอย่างอื่นได้เลย ก็จะมีสตอรี่ มีรูปภาพที่อัปโหลดนะคะ เราสามารถเลือกได้เลย วิธีการเลือกเนาะ วิธีการเลือกสำหรับท่านใดที่ต้องการจะเพิ่มรูปภาพ สมมุติว่าจะเพิ่มรูปนี้ จะเพิ่มรูปนี้นะคะ ก็ให้ทำการกดติ๊กไปที่วงกลมค่ะ มันจะขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราสามารถติ๊กได้หลายๆภาพพร้อมกันเลย โอเค หากโอเคแล้วก็กดคำว่าถัดไป นี่นะคะคำว่าถัดไป จากนั้นเราสามารถตั้งชื่อรูปภาพแนะนำของเราได้ค่ะ อย่างเช่นรูปภาพนี้คุณอาจจะตั้งเป็นว่าภาพหน้าปก รูปของฉัน แฟนของฉัน อะไรแบบนี้นะคะ หากไม่ต้องการตั้งก็ไม่ต้องตั้ง โดยวิธีการจะแตะตั้งนะคะ ก็แค่แตะไปที่ตัวนี้ Collection เนาะ แตะเข้าไปแบบนี้ แล้วก็พิมพ์ได้เลยค่ะ จากนั้นก็สามารถกดบันทึกได้เลย เพียงแค่เรากดบันทึกนะคะ รูปภาพแนะนำที่เราเพิ่มเนี่ย ก็จะโผล่มาที่หน้าโปรไฟล์ของเราอย่างตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม และนี่นะคะก็เป็นวิธีการเพิ่มรูปภาพแนะนำหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราค่ะ